อาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว Nissan GTR R35 คันนี้กันค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ คันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า 700 แรงม้า ปรับจูนจากทาง GT Tuning แล้ว แล้วก็เครื่องค่ะ เป็นตัวนี้เลย HKS เต็มระบบค่ะ มา เรามาดูกันว่าหน้าตาของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง นี่เลยก็จากเดิมๆเลย เครื่องยนต์ใหญ่มาก น่าใช้มากๆเลยค่ะ Nissan GTR R35 ปี 2011 Black Edition คันนี้ค่ะ เป็น UK Spec 700 แรงม้าค่ะ เลขไมล์ 30,000 กิโล นี่ แล้วก็ยังได้ตัวเครื่องค่ะ จาก HKS ด้วยนะ มีสัญลักษณ์ด้วย แล้วก็มีตัวครอบของเครื่องยนต์จากทางนิสสันค่ะ ถือว่า 700 แรงม้านี่ขับสนุกแน่นอน ขับดีแน่นอนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่ง ราคาค่ะอยู่ที่ 8,090,000 บาทค่ะ กับ GTR R35 คันนี้ค่ะโหสวยมาก แล้วก็บอกได้ว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะ ใช้ในสนามแข่งก็ถือว่าดีแล้วนะ ยังมาใช้ข้างนอกดูเท่อีกด้วย เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ไฟท้ายสวยมาก โดดเด่นเลย รู้เลยว่าคันนี้ GTR R35 แน่นอน ขับขี่ไปแล้วหล่อไม่เหมือนใครบนท้องถนนเลยค่ะ กับคันนี้ ยังไงก็ต้องฝากกันด้วยนะคะกับ GTR R35 ราคา 8,090,000 บาท กับทาง 300 กะลาดของพี่แชมป์300 นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม 300 กะลาดที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับ GTR R35 ปี 2011 คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยนะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ